โลโล
เหรอ แม่
แหม
เดี๋ยวสงสัยอย่างหนึ่ง
สงสัยอะไร
คนตีชิงอะเอวหลุดหรือยัง
โอ้ย
เห็นตีไปเด่งไปตีไปเด่งไป
สาย สายจริงๆ
ใช่ เดี๋ยวลอง
เอาอีกสักรอบเอาอีกสักรอบพี่
เดี๋ยวต้องลองสัมผัสเขาก่อน ไม่ทราบว่ารู้สึกยังไงคะตอนตีชิงเนี่ย
เหนื่อยมากครับ
เขาบอกว่าเขาเหนื่อยมาก
แหม เหนื่อยก็ยังตีอีก
เดี๋ยวรอให้เขาพักกันสักเดียวหนึ่ง
เออ
ค่ะส่วนใครนะคะที่เดินผ่านไปผ่านมาก็ รีบมาจองที่นั่งกันได้นะคะก่อนที่มันจะเต็มซะก่อน
แล้วคนเยอะด้วย
ใช่เดี๋ยวเราต้องให้ท่านผู้ชมเนี่ยเขาฟังดนตรีเราไปก่อน
เออ
เพราะนักแสดงเรายังมากันไม่ครบอะดิ
ทำไมอ่ะ
เขามัวไปเล่นเวทีอื่นเขาเก่งไงเขาเล่นหลายเวที
อ๋อเก่งเก่งเก่ง
ใช่ใช่
วัดโคตรเก่งทุกคนแหละ
เก่งหมดแน่
เก่งหมด
ผอ.ยังสวยยังน่าวัดโคตรเนี่ย
เอ ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาผอ.เขาสวยที่สุดในวัดโคนแล้ว
เหรอ
ใช่ใช่เคยเห็นปะ
แหมเคย
เด็กเราเนี่ยไม่ได้เล่นดนตรีเก่งอย่างเดียวนะ
มีอะไรเก่งอีกอ่ะ
ขนมต้มอ่ะ
ขนมต้มตรงปากทางเข้าเนี่ยมา
ใช่ตรงโรงสีเกาอ่ะ
อ๋อ
10 บาทไม่แพง
10 บาทเท่านั้นเองเหรอ
ใช่กระทงเบลอ
กระทงใหญ่เหรอ
ใช่ เฮ็ด
ไอเราเห็นขาย5 บาทอยู่เลยนี่
อันนั้นไม่มีหรอกไปดูมาจากไหน
ไอ้าย ก็เราเห็นกระทงเล็กๆอ่ะ
โอ้ยอันนี้มันกระทงยายไอ้10 บาทอะกระทงยาย
อ๋อ อ๋อ
ใช่เนี่ยมีตังมาป่ะเนี่ยมาซื้อเนี่ยมีตังมาเปล่า
เดี๋ยวหาก่อนเว้ย
มีเปล่ามีเปล่า
โอ้ยยังเหลืออยู่20 บาท
ยังเหลือ อ๋องั้นซื้อได้2กระทง
ซื้อสองกระทงซื้อสองกระทง
ต้องรีบไปซื้อนะคนเนี่ยบานเบิกไปหมด
แย่งกันซื้อเหรอ
ไม่รู้กัน
อ้าว อ๋อ
งั้นเรามา ชมดนตรีกันอีกดีกว่า
เออเราก็อยากฟังกัน
เราชอบมากเลยคนตีชิงเขาเด่งนึ่งดังนึ่งดัง
เอยเราก็ชอบเพลงแหลกก็นี่
เพลงอะไรเพลงอะไร
30อ่ะ
30
เออแหละ
ตอนนี้เท่าไรแล้วอ่ะ
โอ้ย
งั้นเรามาชมกันเลยดีกว่า
ค่ะ มารับฟังเพลงสุนทราภรณ์นะคะ เราต่อไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดรักใจไปเปล่าเกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเราอย่ามัวซึมเศร้าทุกข์คนเราครองกัน โลกคือละครอย่าอาวรเลย ทุกอย่างเคยรักต้องเป็นเช่นกันปล่อยไปตามบุญ และกรรมบันดาลอย่ามัวสงสารยิ้มสู้มันเป็นไร เชิญสำราญรวมเบิกบานดวงใจ ไป ทำให้ใจเรา เราอย่ามัวรีรออย่าทำหน้าก็ยิ้มที่พอใจชื่นจิตจะดำรงอยู่ยงคงคืนต่ออายุยืนยิ้มนิดเดียวให้ชื่นใจ ใจ อย่ามัวรีรออย่าทำหน้างอยิ้มที่พอใจชื่นจิตจะดำรงอยู่ยงคงคืนต่ออายุยืนยิ้มนิดเดียวให้ชื่นใจ โลกคือละครทุกคนต้องแสดงทุกคนคนไป อย่า ไปคิดกันสู้ไปจะได้สบายเธอเราต่อไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดรักใจไปเปล่าเกิดมาเป็นคน อดทนเธอเราอย่ามัวซึมเศร้าทุกข์คนเราครองกันโลกคือละครอย่าอาวรเลย ทุกอย่างเคยรักยังเป็นเช่นกันปล่อยไปตามบุญ และกรรมบันดาลอย่ามัวสงสารยิ้มสู้มันเป็นไร เชิญสำราญรวมเบิกบานดวงใจ ไปทำให้ใจ เริง สุขนั้นเธอดี อย่ามัวรีรออย่าทำหน้างอยิ้มที่พอใจชื่นจิตจะดำรงอยู่ยงคงคืนต่ออายุยืนยิ้มนิดเดียวให้ชื่นใจ เชิญชม เบิกบานดวงใจ ไปทำให้ใจเริง กันก็ดี อย่ามัวรีรอ อย่าทำหน้าก็ยิ้มยิ้มพอใจชื่น จิตจะดำรง อยู่ยงคงคืน ต่ออายุยืนยิ้มนิดเดียวให้ชื่นใจ โลกคือละครทุกคนต้องแพ้ทุกคนต้องตาย อย่า อะไรยิ้มรับสู้ไปจะได้สบาย ทำเธอระเมอควร ชวนหวนคะนึงไปใจยังชื่น แสงเดือนส่องมองและกลิ่นเธอเธอยังอยู่ เขาก็พูด รู้สึกเหมือนเตือนใจ ก่อนนั้นเคยชื่นชม ผ่านมาสักครั้งฉันจำได้อะไรอย่าเพียงพลัน แต่เธอรักเรา กันไปฝันถึงเพลงชื่นเมื่อคืนยังได้ น้ำเต็มเปี่ยมข้าวเหนียวพระสุขหวานมาไหลหลัง น้ำเต็มฝั่งดังและที่ว่ายังคงคอย ใจ ฝากไว้หัวใจลอย คอยอกรักที่เลื่อนลอยที่คอยใจมอง ทำเธอระเมอควร ชวนหวนคะนึงไปใจยังชื่นชู แสงเดือนส่องมองและกลิ่นเธอเธอยังอยู่ เราสองคู่รู้สึกเหมือนเตือนใจ ก่อนนั้นเคยชื่นชม ผ่านมาสักครั้งฉันจำได้อะไรอย่าเพียงพลัน แต่เธอรักเรา กันไปฝันถึงเพล ชื่นทั้งคืนเคยได้ฟัง น้ำเต็มเปี่ยมเพียงรู้สึกหวานปานไหลหลัง น้ำเต็มฝั่งกำลังและมีหวังยังคงคอย ชื่นใจ ฝากไว้หัวใจลอย เฝ้าแต่คอยโอรักที่เลื่อนลอยยิ่งคอยยิ่งใจมอง ชวนชวนก็นึกไปถึงใจยังชื่น แสงเดือนส่องมาและเห็นเธอยังอยู่ น้ำตาอุ่น เตือนใจ วันนั้นแค่ชื่นชม สีรักฉันจำได้อะไรจะเทียมรัก เสนอรักรำพัน กันไฟฝันเพลงชื่นทั้งคืนเคยได้ฟัง น้ำเต็มเปี่ยมเพียงรู้สึกหวานปานไหลหลัง น้ำเต็มฝั่งกำลังและมีหวังยังคงคอย ฝากไว้หัวใจลอย เฝ้าแต่คอยโอรักที่เลื่อนลอยยิ่งคอยยิ่งใจมอง สวรรค์ที่มันมากันฟ้ามาไกล เทพบุตรฟ้าไทยออกมากันวิวไปพร้อมกับเสียงเพลงส่งครานผ่านฟ้าฟ้า เพราะเทพลีลาที่น่าละเรง สนุกกันไม่เพราะรถละเลงปลุกใจ โลกมันเป็นเพราะไฟไม่ไกลสำเริงสำราญกลับมาสู่สถานใจ เทพบุตรฟ้าไทยยังลอยเต้นไปย้ายไปโยกมา โอเทพสุธาสวรรค์ที่มันมาสุขสันต์รา รักจะอยู่ในนิทราจะอยู่ในควันตามันฟ้าเฟื่องฟลอชายลาย ไมค์พิธีกรไม่ดังค่ะ
โลโลโอเคแล้วโอเคแล้วค่ะครูโอเคแล้วโอเคแล้ว
ค่ะ
รู้ป่ะเมื่อกี้ที่เขาบรรเลงกันอ่ะมันมีเพลงอะไรบ้าง
ไม่รู้อ่ะ
เพลงแรกคือเพลงสุขกันเธอเรา
สุขกันเธอเล่า
ส่งไปทำไมเนี่ยแหละเพลงเนี่ยแหละ
อ๋อ
แล้วก็เพลงที่สอง
เพลงอะไร
ริมฟังของเอ้ยไม่ใช่ริมฟังน้ำ
ร้องไงอ่ะ
ไม่รู้กันไม่เคยฟัง แต่ก็อีกเพลงหนึ่งอันนี้ยิ่งไม่รู้จักเลย
เพลงอะไร เพลงอะไรอ่ะ
ฟอเฟืองฟ้า
ปอกฟ้าเฟื่องฟ้างี้ป่ะ
ไม่รู้กันไม่เคยฟังกับเขา
อ๋อเอ้าเดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ได้ฟังเหรอ
ฟังสิ
เอ้าไม่บอกว่าเคยฟังนะครับ
แต่ก็ไม่รู้ว่ามันร้องไงดิ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ เอ๊ะ รู้สึกว่าคนมันจะบานเบอร์กันนะเนาะ
มันจะเยอะกว่าเก่าฮะเนี่ย
ใช่ใช่ ก็รีบมาจองที่นั่งกันเลยนะคะที่นั่งเรามีจำกัด
กะ ถ้าใครไม่รีบมาเนี่ยเสียดายนะ
ทำไมอ่ะ
ต้องรอปีหน้าอีกนะ
ทำไมอ่ะ
ปีหนึ่งปีมีครั้ง
จริงหรือเปล่า
จริงสิ
รู้ไหมวันนี้เป็นวันสุดท้ายด้วยนี่
เหรอ
ใช่
ไอ้ไรก็ไม่รู้นะเนี่ย
แล้วพรุ่งนี้จะมาอีกอ่ะ
เออ ข้ามาได้ก็มาแล้ว
อ๋อ เดี๋ยว
แหม
ถ้าเกิดเราหิวอ่ะถ้าเกิดเราหิวอ่ะ
อะไร อะไร
จะไปซื้ออะไรดี หิวเลย
ขนมต้ม
มันจะอิ่มหรือเปล่า
อิ่มสิ
เดี๋ยวข้าวกระทงเข้าเบลอเลยนี่
กระทงเบลออย่าคิดว่าแพงนะ 10 บาทเท่านั้น
เท่าไหร่ 10 บาทเองเหรอ
10 บาท
โอ้โหต้องรีบวิ่งไปซื้อแล้ว
รีบไปเลยรีบไปเลย
ทำไมอ่ะ
มันอร่อย
เราละนึกว่าคนเยอะ
คนก็เยอะด้วย
เห็นต่อแถวเขาซื้อเตรียมตัวซื้อหมด
โอ้โห มันเยอะนะ
ใช่ใช่ใช่
คนเพียบไปหมดละบานเบิก
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวอะไร
อีกอย่างอยากรู้มากเลย
อยากรู้อะไรอ่ะ
เราไปดูคนตีชิงกันหน่อยดีกว่า
เออ
เขาไปไหนแล้วอ่ะเอาอยู่นี่นี่เอง
แหมลบลบ
ลบลบลบเดี๋ยวนี้ลบ
แหม
ทีตีละเด้งเด้งเด้งอะไม่เคยลบปะนะ
ลองถามเขาดิชื่ออะไร
เขาชื่ออะไรคะ
ชิง
ไม่
ลืมชื่อตัวเองได้ไงเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่
หนูว่าชื่ออะไร
หนูว่าชื่ออะไร
ตี
ชื่อตี
ชื่อตี
เวลาตีชิงเนี่ยทำไมมันต้องเด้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 งเลยล่ะ
ขออีกรอบขออีกรอบ
ขออีกรอบได้ไหมอะ
สดๆเลย
เนี่ย
อายอาย
อายอาย ตรงนี้เลยตรงนี้เลยขอแบบสดๆเลยสดๆเลย
หนึ่งสอง
1 2 1 2 3
แรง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  โอ้โห
โอ้โห
นิดเดียวจริงๆด้วย แล้วขอเขานิดเดียวเขาก็ให้เรามานิดเดียว
เราขอเขานิดเดียวนะ
พรุ่งนี้จะลุกไหวไหมเนี่ยหนู เอวจะหลุดไหมเนี่ย เดี๋ยวรู้สึกว่าคนจะเพิ่มขึ้นบางคนก็อาจจะไม่ได้ดู หนักเนี่ยคนตีชิงของเราก็ได้
เราลองมาให้เขาดูอีกรอบไหม
แล้วลองให้เขาดูกันอีกรอบดีกว่า
ดูเลยดูเลย
เรามาดูกันเลยค่ะ
1 2 1 2 3
ว่าไทยจะบาน พอเสียงบรรเลงเขาลือภาษา จากที่มา พระธาตุบนได้ พยายามมาแสงทองสอง ให้ได้ พระเรืองนำ น้ำใจ ไปช้าเพียงใด ตะวันจะมา เพื่อเธอไทยฟังใจภาษา เรามา วันเห็นระฆัง โอในยามนี้ นักนะ เสียงของแม่ของนาแสงเดินอุรา ไม่ลง คิดท้องสว่าง เสียงบรรเลง สา เขาท้อง ทางการได้ รสชาติอย่างไร เสียงบรรเลง ของเพลง